สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรดีเจนะครับ จะมาสาธิตการเพาะเห็ดฟางใน ตะกร้านะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกครับ เชื้อเห็ด นะครับ มาแบบนี้เป็นถุงเราก็ต้องมา แกะถุงนะครับ แล้วก็ ยีเชื้อเห็ดให้ละเอียดนะครับ เชื้อเห็ดนี้พร้อมที่จะเพาะแล้วนะฮะพร้อมที่จะปลูกแล้วเพราะว่า เนื้อเยื่อของเขานี้เดิน เต็มก้อนแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะมา ยีออกให้มันละเอียดละเอียดนะครับ สวนเกษตรดีเจนะครับ ร่วมมือกับกศน.ตำบลรอบเมือง แล้วก็ มีโครงการ เรียนรู้นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ผม การเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ ซึ่งเปิดโครงการไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้โอกาสเปิดสวนเกษตรดีเจไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณในส่วนของหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยนะครับ ที่ ให้เกียรตินะครับมาร่วมงานอาจจะไม่มากนะครับ เราเป็นสวนเกษตรเล็ก ๆ นะครับ เรายีเชื้อเห็ดไปจนละเอียดหมดแล้วนะครับ จนมัน ทั้งถุงนะฮะแล้วก็ คือถุงหนึ่งสามารถใช้ได้ประมาณ ตะกร้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไงรอสักครู่หนึ่งแล้วกันแต่ขออนุญาตยีเชื้อเห็ดไปก่อนนะครับ เห็ดฟางครับเป็นเห็ดที่ ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับ แล้วก็ปลูก จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ จะว่ายากก็ยากมี ราคาดีด้วยนะครับผมเป็นที่นิยมของตลาดนะครับ ท่านที่พอมีเวลาว่างๆก็ลองเพาะนะครับ ปลูกไว้ ทานในครัวเรือนนะครับ สักตะกร้าสองตะกร้าดูนะครับผม หรือท่านที่มีพื้นที่นิดหน่อยมี เวลาว่างๆนะครับ หลังเลิกงานก็ได้ทำไว้เป็น ธุรกิจเล็กๆนะครับ สัก 4-5 ตะกร้า เรามีเชื้อเห็ดนะครับ ที่สวนเกษตรดีเจเรามีเชื้อเห็ด ฟางที่เป็นถุงแบบนี้นะครับ จำหน่ายด้วยนะครับ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมแล้วก็ เรามีตะกร้าสำเร็จนะครับ เพาะเสร็จก็เป็นตะกร้าเลยก็ได้ก็มีนะครับ ยังไงเดี๋ยว ลอง ถามดูนะฮะสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเอาละนะครับ เชื้อเห็ด ยีแตกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะมีในส่วนของ วิธีการปลูกนะครับ ตะกร้าครับ ใช้ตะกร้า ที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ รูใช่ไหมมีช่องนะครับ ค่อนข้าง ใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้เห็ดออกมาข้างนอก มีฟางครับ ฟางเราต้องแช่น้ำแล้วก็ ตากไว้ แช่น้ำแล้วก็เอาออกมาได้สักประมาณ1 คืนนะครับยังไงเดี๋ยวลองดูแล้วกัน สักประมาณ รองเหมือนรองพื้นนะครับเราก็ยังใช้ปลูกได้เหมือนเดิม กดลงให้แน่นนะครับ เราจะมีในส่วนของ อาหารเสริมธรรมชาตินะครับ ใช้เป็นผักตบ ชวานะครับ หั่น ละเอียด ก็ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็หรือไม่ก็ท่านที่มีขี้เลื่อยนะครับ ใช้ขี้เลื่อยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเปลือกถั่วเขียวนะครับ มาดูวิธีการนะครับ เราลองพื้นฟางไปประมาณนี้นะครับหนาประมาณนี้แล้วก็ใช้ผักตบนะครับ ที่เราหั่นไว้ โรยตรง รอบๆนะครับ มองเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นเนาะ รอบๆนะครับ ข้างนอกเพราะว่าเราจะต้องโรยเชื้อเห็ดลง รอบนอกนะครับ เพื่อที่จะให้เห็ดมันงอกมาข้างนอกนะครับ ถึงจะลงรอยเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ถึงจะโรยข้างในก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ เชื้อเห็ดนะครับ ที่เรายีไว้เมื่อสักครู่นะครับ โรย ตรงขอบๆนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่คือ1ชั้นเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็จะทำชั้นต่อไปเลย ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ฟางก็ถุงประมาณ คือกะว่าให้มันได้สักประมาณ3ชั้น ไม่เกิน4ชั้นนะครับ3ชั้นนะฮะเป็น3ชั้นนะเป็นอย่างมากนะฮะเป็นอย่างต่ำสิ <laughs> ไม่เกิน4ชั้นนะครับ โอเคยัดลงแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้ผักตบผักตบนี้ ใช้ได้ทั้งรากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจริงๆก็คือรากที่ผักตบส่วนมากก็จะอยู่ในน้ำเนาะถ้าเป็นผักตบน้ำอ่ะมันก็จะรากมันก็จะไม่ค่อยมีโคนเท่าไหร่นะครับ ก็คือใช้ได้เลยสับสับสับมาก็ใช้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับใช้เชื้อเห็ด โรยรอบๆนะฮะ ถุงหนึ่งก็ประมาณตะกร้าหนึ่งครับ ถุงเห็ดเชื้อเห็ดนะฮะ ราคา ก็จะอยู่ที่ตั้งแต่15 บาทจนถึง20 บาทแล้วแต่เราจะสั่งที่ฟาร์มมาลง นะครับแต่ของเราก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ นี้แหละนะครับเรทเดียวกันประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับอีกชั้นหนึ่งจริงๆมันจะมีอาหารเสริมที่เป็นในส่วนของ ไม่ใช่พืชนะครับเป็นอาหารเสริมในส่วนของวิทยาศาสตร์นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เราทำ3ชั้น นะครับ3ชั้นน่าจะโอเคชั้นนี้ใส่ฟางเยอะหน่อยเพราะว่าเราจะเป็นชั้นที่ปิดด้านบนเลยนะครับ โอเคฮะนี่คือชั้นสุดท้ายครับปิดด้านบนแบบนี้เราจะโรย ให้ทั่วนะครับ ในส่วนของผักตบ เชื้อเห็ดก็เช่นกันนะครับเราก็จะโรยให้มันเต็มด้านหน้า เยอะไปไหม <laughs> กลัวมันไม่ออกดอกนะครับใส่เยอะหน่อย โอเคครับนี่คือเสร็จไป1ตะกร้าแล้วก็ใช้ฟางนะครับปิดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงนิดหน่อย ที่เราบอกว่ามีตะกร้าที่เพาะเห็ดสำเร็จแล้ว จำหน่ายด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราจะทำให้ตะกร้าประมาณแบบนี้แหละนะครับสั่งเข้ามาก่อนสัก1วันแล้วก็มารับนะฮะก็จะเป็นประมาณแบบนี้นี่คือเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือเราจะใช้วิธีการจริงๆของเราในสวนเกษตรเรานะครับเราจะทำเพาะหนึ่งเพาะคือจริงๆอ่ะใช้ถ้าที่ทำในครัวเรือนนะครับพอเสร็จในตะกร้าแบบนี้แล้วใช้ถุงดำ ปิดจากด้านบนลงข้างล่างนะครับแล้วก็เรารดน้ำก่อนแล้วก็ปิดแล้วก็ตั้งไว้ประมาณสักบ่มเชื้อไว้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับแต่ของเราต้องรอเพื่อนด้วยเพราะว่าเราทำเป็นโครงหลายๆหลายๆตะกร้านะครับสัก 4-5 ตะกร้าแล้วก็ครอบด้วยพลาสติกใส1ชั้นนะครับแล้วก็ครอบด้วยพลาสติกดำสีดำอีก1ชั้นครับปิดไว้นะครับผมทับ ตรงขอบไว้นะฮะประมาณสัก 4-5 วันเปิดดูนะครับรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมาดูผลต่อไปนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเชื้อเห็ดฟางนะครับตะกร้าสำเร็จแบบนี้นะครับที่เราเพาะนะครับเรามีจำหน่ายที่นี่ครับสวนเกษตรดีเจบ้านเปลือยนะครับเส้นถนนร้อยเอ็ดจตุนะครับแวะเข้ามาได้สอบถามนะครับที่เบอร์โทร 089 ครับ 887 3575 หรือไม่ก็ ไลน์มาได้นะครับไลน์สอบถามมาได้ครับID ไลน์ก็จะเป็น 093 439 2653 นะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามผลนะครับ เราจะ ติดตามผลหลังจากที่เราเพาะไปแล้ว 4-5 วันเดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ